สวัสดีค่ะ ไปนั่งรถเที่ยวต่อนะคะ ตามมาค่ะ เติมน้ำมันเต็มถังและเดินทางต่อค่ะ ยังอยู่ที่วิภาวดีอยู่นะคะ
ไม่มีสัญญาณ จี พี เอส
ภาพถนนโล่งๆแบบนี้ในกรุงเทพไม่ได้หาดูง่ายๆนะคะ โรงพยาบาลวิภาวดีอยู่ข้างหน้านะคะ แกรนด์ยูนิตี้ สยามนิสสันเซล มีอยู่ครั้งหนึ่งที่พอจะจำได้นะคะ ถนนโล่งๆแบบนี้ก็มี ละครเรื่องดาวพระศุกร์ที่มลฤดีเยมาภัยแสดงคู่กับพลพลาพร ถนนโล่งมากเลยนะคะ ตอนนั้นกำลังเดินทางจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพ พอถึงเวลาละครเริ่ม ก็น้าของสามีนะคะ ก็จะจอดรถพาแวะดูข้างทาง
อะไรคะ
ตามร้านอาหารนะคะ ดูจนจบละครแล้วค่อยเดินทางต่อค่ะ อีกครั้งหนึ่งก็คือตอนเขาทรายชกค่ะ ที่จะเห็นถนนโล่งๆแบบนี้นะคะ
ชิดขวา
ช่วงนี้ก็โควิด สิบเก้า แล้วก็ถ้าเป็นวันอาทิตย์ ปกติแล้วถนนจะโล่งมากมากกว่าวันเสาร์อีกนะคะ แต่ว่าวันวันอาทิตย์ก็ติดม็อบอีก ติดคาม็อบอีกนะคะ ก็เลยเลือกเดินทางวันเสาร์ค่ะ
อีกสี่ร้อยเมตร ใช้ช่องทางซ้ายเพื่อใช้ทางลาดไปบางนา ดาวคะนอง ใช้ช่องทางซ้ายเพื่อใช้ทางลาดไปบางนาแล้วชิดขวา
ตอนนี้เราอยู่ถนนราชพฤกษ์นะคะ กำลังจะตรงไปสะพานพระรามเจ็ดค่ะ ที่อยู่ข้างๆสะพานพระรามเจ็ดก็คือสะพานพระรามหกนะคะ ขอเล่าสะพานเกี่ยวกับสะพานพระรามหกหน่อยนะคะ สะพานพระรามหกเป็นสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา ระหว่างฝั่งกรุงเทพคือที่ตำบลบางซ่อน และฝั่งจังหวัดนนทบุรีที่ตำบลละมุด สร้างขึ้นจากพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งทรงตั้งพระทัยที่จะเชื่อมการติดต่อระหว่างทางสายเหนือและทางสายใต้ให้เข้าสู่กรุงเทพมหานคร โดยได้เริ่มสร้างเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า และแล้วเสร็จเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ซึ่งตรงกับรัชสมัยของพระบาทสมเด็จ พระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งพระองค์ได้พระราชทานชื่อสะพานว่าสะพานพระรามหก เพื่อเป็นอนุสรณ์แก่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว และได้เสด็จไปประกอบพระราชพิธีเปิดสะพานเมื่อวันที่หนึ่งมกราคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ในช่วงแรกนี้สะพานพระรามหกยาว สี่ร้อยสี่สิบสาม จุดหกศูนย์ เมตร กว้าง สิบ เมตร มีเส้นทางรถไฟ ถนนและคนเดินเท้า จนกระทั่งสง จนกระทั่งสงครามโลกครั้งที่สอง สะพานถูกโจมตีทางอากาศจนชำรุด ได้รับการซ่อมแซมใหม่เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ซึ่งรูปแบบและลักษณะสะพานได้เปลี่ยนไปบางประการเช่น ความยาวเพิ่มเป็น สี่ร้อยหกสิบ เมตร และความกว้างเพิ่มเป็น สิบเอ็ดจุดสี่สาม เมตร รวมทั้งพื้นสะพาน สะพานสีแดงๆที่อยู่ข้างๆนั้นคือสะพานพระรามหกนะคะ ที่เราเราวิ่งอยู่นี่คือสะพานพระรามเจ็ดค่ะ อยู่ข้างๆกันนะคะ เปิดสะพานใหม่อีกครั้งเมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช และสมเด็จพระบรมราชินีนาถได้เสด็จเป็นองค์ประธานในพิธี เพิ่มเติมอีกนิดนะคะ สะพานพระรามหกประกอบด้วยสะพานเหล็กห้าช่วง สะพานพระรามหกเป็นสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาแห่งแรกของประเทศไทยค่ะ สร้างเมื่อสมัยรัชกาลที่หก แต่สร้างเสร็จในสมัยรัชกาลที่เจ็ด รัชกาลที่เจ็ดพระราชทานนามว่า สะพานพระรามหก เพื่อเป็นเกียรติแก่พระเชษฐา เขาเรียกสะพานนี้ว่า สะพานพี่สะพานน้อง สะพานพี่คือเอ่อรัชกาลที่หก สะพานน้องก็คือรัชกาลที่เจ็ดนั่นเองค่ะ เป็นทางรถไฟเชื่อมฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตก ของแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ แต่ก่อนเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กให้รถยนต์ผ่าน อีกส่วนเป็นทางรถไฟ มีทางเดินเท้าสองข้าง เมื่อสะพานพระรามเจ็ดสร้างเสร็จ ก็แยกรถยนต์ออกมาวิ่งที่สะพานพระรามเจ็ด ส่วนสะพานพระรามหกนั้นก็ ให้รถไฟผ่าน ตอนนี้มีรถไฟผ่านอย่างเดียวนะคะ ที่สะพานพระรามหก เป็นรถไฟรางคู่ค่ะ เพิ่มขึ้นมาอีกรางนะคะ คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ